สวัสดีค่ะพบกับเฟยไปวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกัน
สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Inside นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเกมแบบแนวเอาตัวรอดหน่อยเนาะ แล้วภาพมันก็จะแบบ
สวย
เออสวยอะแตกต่างจากเกมที่เราเคยเล่นนะคะ
ซึ่งเกมนี้เล่นฟรีด้วย
เออใช่
เราไม่รอช้าและรีรอหรอ
เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะคะทุกคน
ไป
ใช่อันนี้คือตัวละครของเราเนาะ
โว้ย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 
เป็นชายใส่เสื้อสี
แดง
แดงเออเออเลือดหมูหน่อย
เลือดหมู
เขาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลย
เอา เอาโออิชิมาให้หน่อยจ้ะ
มีความแบบ feel แบบใบไม้
ตอนนี้เราเจอกับอะไรคะ
เราเจอกับอะไรนะ ขอนไม้ใหญ่เหรอ เรามุดเข้าไปได้ไหม หรือว่าเราต้องกระโดดหรือเปล่า
มุดมุด
มุดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เป็นโพรงอะ เราก็ต้องปีนข้ามไป ต้องทรงตัวดีๆนะทุกคน วิว อ่า ข้ามได้แล้ว ต่อไป เนี่ยชอบเสียงแบบย่ำใบไม้มาก มันดูสมจริงมากเลย
ใช่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วค่ะตรงนี้มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรรถบรรทุก
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้เบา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 ได้เบาพี่เฮ้ยเขาขนอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม
คนเหรอ
เมื่อกี้หนูเห็นอะ
เห็นเหมือนเหมือนเป็นคนอะทุกคน
เหมือน feel คนแบบห้อยๆ หรือว่าคนยืนอยู่ก็ไม่แน่ใจ
หรือไม่ก็ศพ
เนาะเออ
เพราะว่า มันเป็นเถื่อนตรงนี้มัน
มันเป็นเสียง
ตรงนี้มันมีคนอยู่
เฮ้ยมันมีคนอยู่ เราต้องเบาให้สุดนะทุกคนกั้นหายใจไว้ อุ้ย
เออ
อุ้ยเขาได้ยินเราเปล่าอุ้ย อ้าว จะรอดไหมเนี่ย อย่านะ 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 เฮ้ยเราเราต้องเบาๆเบาๆวิชาตัวเบาทุกคน รอให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยไป
ไป
ไปวิ่ง
เห็นแล้วเว้ย้
เฮ ย
เขาไม่เห็นเลย
เขาไม่หันนะลูก เดินเสียงดังขนาดนี้ไม่มีแบบไหวพริบเลย
อืมใช่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
อ่า อันนี้จะเป็นกำแพงนะ คือเราต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะทุกคน
ค่ะหนึ่ง
เราต้องหาวิธีข้าม เฮ้ย นี่ไงข้างหลังอะไรอ่ะ
โอ้เย็น
ตู้เย็น ตู้เย็น ต้องทำยังไง
ทำไงวะ
มันสามารถทำไงได้บ้าง
เหมือนเหมือนตัวเองทำเป็นไม่รู้วิธีทั้งที่รู้อะ
นิดหนึ่งนะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อ โอเค เราก็จะเข็นไอ้ตู้เย็นอันนี้เนาะเข้าไปเพื่อเราจะได้ปีนข้ามกำแพงนะทุกคน
เร็วเร็ว ทุกคนเขาไม่ได้ยินได้ยังไง
มันอยู่ไกลไง เสียงรถมันก็ดังด้วย รถบรรทุกมันดัง นี่ต้องระวัง มันมีหมา เฮ้ยเฮ้ย อุ๊บ เบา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 เรา เขามองหันมาแล้วเนี่ย ให้เขาหันไปก่อน เอาวิ่ง วิ่ง เฮ้ย ตกใจเห็นหมาเงยหน้าขึ้น
เดี๋ยวหมามันจะวิ่งมานะมันจะวิ่งมาแล้ว
มาเราก็จะโดดลงข้างล่างนะทุกคน
ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงหมาเฮ้ยเราเราเราต้องทำไง
ไม่เป็นไรมันมาไม่ได้
อ๋อ
มาตอนนี้เราได้เจอ
ถ้าถ้ามามันก็จะตกนะทุกคน
เราได้เจอเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย
อ่าเราเจอหลุมก็ต้องลากอันนี้มาที่ตรงหลุมนะทุกคนเพื่อจะได้ปีนข้ามไปฝั่งโน้น
ใช่ เอออันนี้มันเหมือนมันเป็นกล่องที่ผุพังไปแล้วนะคะ ไป
ข้างล่างนี่อะไรเราต้อง
เป็นแหล่งน้ำค่ะทุกคน
ไถ ไถลงไปเฮ้ย มีคนกำลังมองอยู่นะ เหมือนกำลังหาเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ต้องเบาเบาเฮ้ยมัน
ไปเลย เฮ้ยมันเห็นแล้วมีหมา
เฮ้ยวิ่งหนี
ทุกคนมามาไปไปแล้วเห็นเห็นว้า
ตายแล้วทุกคนบายบาย บายทุกคนบาย เราต้องกระโดดนะมัน
แต่ว่าถ้าแต่ถ้าถ้าตายแล้วมันก็จะไม่ได้
เอาใหม่ อ่ามันจะเริ่มเกมที่
ไปค่ะมันมาแล้วหมามาแล้ว
จุดเมื่อกี้นะทุกคน วิ่ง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 ไวไวไว
หมามาแล้วหมามาแล้ว
อย่าลืมกระโดดนะหนู
กระโดด
จุ๊บอ่าจับเถาวัลย์ไว้ได้แล้วเราต้องปีนขึ้น
หมาทำไมมันหมามันทำไมแห้งจังทุกคนเฮ้ยเขากำลังจะขับรถไป
อืม
ทุกคนคะตอนนี้เราได้ มาถึงอีกฝั่งแล้วซึ่งตรงนี้มันเหมือนเหวแต่ว่าเราสามารถลงไปได้
อืม คือภาพสวยมากเลยดูสมจริงมากเลยเหมือนเราอยู่ในป่านั้นจริงๆทุกคน แต่แค่
เวลา เวลาเดินผ่านต้นไม้เราแบบ เขาเก็บแค่รายละเอียดของสิ่งแวดล้อมแต่ว่ารายละเอียดคนไม่เก็บ
อืม ภาพสวยแต่ถ้าสมมติมันเป็นแบบเห็นเหมือนแบบถ้ามันทำเป็นเกมที่เหมือนเราเห็นจริงๆอ่ะแบบเหมือนเห็นจากตาเราจะดูสวย
สามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศา
เออ อืมนี่เราก็เดินต่อไปครับ
ตอนนี้นะคะ มีรถมาแน่เลย
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเดินไปไหน หรือว่าเราต้องทำภารกิจอะไรเอ้ย
โอ้ยทุกคน
หมามันหมามันหมา
รถ
มันเห็นเราเลยเออวิ่งเออ แอบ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 ไม่ทันนะ โอ้ย
เกือบนะคะรอดตุยรอให้เสียงรถไปก่อนความยากตรงนี้
อืม ใจหายใจคว่ำหมดเลยเขาไม่มีหน้า
ใช่
คนไม่มีหน้า ไปทุกคนไป
เสียง
รถไปแล้วเราสามารถไปต่อได้
เสียงอะไร
มันเหมือนเนี่ยมันหอบได้ด้วยนะ เออ สุดยอด detail ดีมากเลย แล้วก็อีกอย่างเล่นเกมฟรีได้ด้วยนะ
มีการหายใจ ใช่
เออดีตรงนี้แหละ
มีพักหายใจไว้มั้ย เอาเดินไปก่อน
เออ อ๋อเหยียบน้ำด้วยความแบบแจ๊แจ๊
ใช่ เฮ้ย
นี่ ระวังนะ นั่นน่าจะเป็นรถหรือเปล่าไฟหน้ารถเหรอ
ยังไง ให้เราวิ่งไปเลยเหรอ
อุ้ย เอาเอาวิ่งแสดงว่าเขาจะเห็นไหมเนี่ย
จะวิ่งไปเลย อ้า
โอ้
เขาวิ่งตามทุกคนเขาวิ่งตามเขาวิ่ง
โอ้ โหแล้วดูดนตรีดิ ต้องกระโดดนะทุกคน
ไป ไปทุกคนไปทุกคนไปทุกคน
ต้องต้องเล็งดีๆนะถ้าเจออะไรเราต้องกระดิกกระโดดนะทุกคน อ๋อเอาเอาเมื่อกี้ไม่ตายอ๋อมาแล้วมาแล้ว อู้สองคน อืมจะทันไหมเนี่ย
โอ้
กระโดดเลยทุกคนอ่าเอามันไม่ตามมาอุ้ยมันยิงได้ด้วย
อุ้ย อุ้ย
ดูทุกคนวิ่งต่อ
มันยังมีอีก
อย่าหยุดอย่าหยุดทุกคนกระโดดเออ โอ้โหมีหมาด้วยให้ตายเถอะ
โอ้ยตาย
ไม่เหลือ เหลือแต่กระดูก อะไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่ โหลุ้นเหลือเกิน ไปเราต้องวิ่งแล้ว
ไปค่ะ เขาเหมือนใส่หน้ากากเลย
เออกระโดด
ไปทุกคน
ตรงนี้เราตรงนี้
วิ่งตะลุยน้ำมันสวย
นี้ต้องรอให้เขาไปปุ๊บ แล้วเราต้องออกเลยเนี่ยวิ่งเลย เพราะไม่งั้นเราจะไม่ทัน
อ้าสะดุดหนูลืมดู
เราตายแล้วทุกคนเอาใหม่
ไม่เป็นไร
เราจะลุ้นด้วยกันนะทุกคน
ตอนตอนนี้เราต้องพึ่ง นะโมสามจบนะโมสาม
อืมพึ่งดวง
ไปค่ะ
ดวงกับความว่องไวนะ
กระโดด เอาเข้าไปเข้าไป
เออ
ถ้าชีวิตจริงตายตั้งแต่กระโดดเมื่อกี้
อืมคงคงโดนยิงตั้งนานแล้วถ้ามันมีปืน นี่รอให้มันเข้าไปแป๊บนึง อ้าวไปเลย เอ้าก็กระโดดโอเค สวย ใช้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 
ไม่ไปเลย
ไวกว่านี้ไวกว่านี้ ตุ้มอันนี้เราต้องไปเลย
หมามาหมามาทุกคนหมามา
โอเค กระโดด ปึ๊บไปอันนี้น่าจะทันหมา เฮ้ยเราต้องกระโดดแล้วเฮ้ยจะทันเออ
โอ้
อ๋อ
โห
โอ้โหดำน้ำได้ด้วยเก่งจัง
ขอขึ้นไปหายใจแบบ ฝนตกแล้วด้วย
ฝนตกพอดีด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่โขดหินนะคะทุกคนตรงนั้นน่ะมันมีคนด้วยนะ
อืมเหมือน feel เออ อ๋อเราพักได้ด้วยเหรอ เขากำลังตามหาเราเนี่ยแหละที่ว่า เราก็ต้องดำใต้น้ำนะทุกคนเพื่อไม่ให้เขาเห็นเออ
เพราะแม่เขาจะยิง
จมน้ำอยู่
อุ้ยอุ้ยหายใจเริ่มออกแล้ว
บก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 บ
ถ้าอยู่ในน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ นานมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันหายใจไม่ออก
อ๋อมันก็ต้องขึ้นมาหายใจอย่างเงี้ยเหรอก็เจ๋ง
ทุกคนตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ เราต้องรีบขึ้นไปก่อนที่เราจะไม่สบาย มันเปียกหมดทั้งตัวเลย
โอ้โห
เฮ้ยทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ
น้องหมู ทำไมตายอย่างเงี้ยลูกเอ้ย ฟิลเหมือนโดนสารอะไรหรือเปล่า สารกัมมันตแพทย์บางสี
ภาพภาพนี้
อ่ะทุกคนไปต่อกัน เว่ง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 
นี่นะคะเป็นเด็กที่ดีใจนะคะ ผ่านมาได้ สอง
อืม
สอง
นี่เราต้องไปทำอะไรไปแจ้งตำรวจ เสียงอะไรอ่ะ
ปีนเหรอ ว้าย
อ๋อเสียงฝนตกหนักนะ
เดินลุยโคลน นี่นะคะเรามาถึงดง
เออดง
เราจะรอดหรือเราจะกระโดดข้ามไป
ได้หมดเลยเอาเอาทางที่เราสะดวกอันนี้จะเป็นอ่ะ ก็เปิดได้นี่ อันนี้เป็นดงข้าวโพด
สวยเนาะ
ถ้ามันมีอะไรโผล่มานี่มันจะตกใจน่าดูนะ ฉากนี้
เดี๋ยวถ้ามีหมา
อืมโอ้ยวิ่งวิ่งชนข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดอะไรสูงเหลือเกิน สูงกว่าตัวคนอีก
ใช่ แค่สูงแบบสูงแบบเหมือนต้นไผ่อะ
ฟิลแบบนี้คือมันจะเก็บเก็บเก็บข้าวโพดนี้
ไม่รู้
ตัดข้างล่างแล้วให้มันโค่น
มีลูกเจี๊ยบด้วยทุกคน
เฮ้ยน้อง น้องน่ารักกิ๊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 กใหญ่เลย
เนี่ยทุกคนเนี่ยสีเหลืองๆคือลูกเจี๊ยบนะ
อ๋อ
ไปไปต่อกัน วันนี้เราก็มาถึงที่อะไรอ่ะ
อือฮึ มันเป็นเหมือนฟาร์มอะฟาร์มแล้วก็มีเอ่อ
หมู
เออมีหมูเมื่อกี้เราเจอหมูแล้วก็เจอน้องลูกเจี๊ยบนะ อันนี้พี่น้ำว่าน่ามันจะน่าจะเป็นฟาร์มเพาะอะ
นี่น่ารัก ใช่อุ้ย
เออในนั้นอะไรหมูอ่ะ ทำไมหมูมันตายเยอะเลย แสดงว่ามันต้องใช้สารเคมีอะไรสักอย่างที่ทำให้หมูตายเนี่ย
ไม่แต่ถ้าเจ้าของฟาร์มฆ่าหมู
หรือมัน หรือมันเป็นโรงฆ่าสัตว์เหรอ
บ้าแล้วเขาจะเลี้ยงไว้ทำไม
อ๋อก็เลี้ยงขายเนื้อไง เอาเนื้อหมูไปขายแต่ถ้าถ้าเอามาวางอย่างนี้ก็ขายไม่ได้ด้วย
โอ้โห สภาพนี้ขายไม่ได้แล้วละมั้ง
หมูอืดหมดแล้ว
ไปยังไง
อันนี้อ๋อทางนี้เราเข้าไม่ได้นะทุกคนนี่ไงมันมีเชือก
เชือกปีน
กระโดดได้ไหมอ้าวปีนเราต้องไต่ขึ้นไปนะทุกคน
ขึ้น
นี่แล้วก็นี่อะไรมีช่องหน้าต่าง
เดี๋ยวเราจะเปิดประตูให้ลูกเจี๊ยบเข้าไปด้วยนะ
ต้องโยกโยกโยกหนึ่งสองสามไม่ได้ ปุ๊บบับ
โอเคเราเข้ามาแล้ว
รอดนะคะทุกคนกระโดด
มาแล้วค่ะ
ปุ๊บอ๋อ
เราไปช่วยลูกเจี๊ยบขึ้นมาก่อน
ให้น้องมาเป็น
ตัวช่วย
สีสันของเรานะคะ มาลูกๆมา เดินตามพ่อพ่อมา
อะไร
อ่านี่น่าจะเป็นเหมือนฟิลโรงสี
ตรงนี้ให้ดึง
นี่เดี๋ยวเราลองไปดูมุมนู้นซิมุมนู้นเราไปได้ไหม ขวาสุด ว้าวเราเจอกำแพงโอ้ปีนขึ้นก็ไม่ได้เลย
มีน้ำด้วยอะน้ำตก
อ่าแสดงว่าเราต้องทำอะไรกับเครื่องสีสักอย่างแน่เลย
อันนี้เหรอต้องดึง
ใช่
อ๋อใช่
นั่นไงมันให้ดึงได้ ทำงานเครื่องทำงานแล้วเออต้องไปทำอะไรสับคันโยก ทำไมมันมีนั่นหนาโดนข้าวหนาใช่ไหม ถึงจะลงลงไป
ต้องใช้ลูกเจี๊ยบ
อืม
ไปเราไปล่อลูกเจี๊ยบกัน
มันต้องรอลูกเจี๊ยบให้เข้าไปในโรงสีแล้วก็จะพ่นลูกเจี๊ยบออกมา
อืม
ทันไหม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 
หนูว่าทัน
ตกโยกฟู นานลูกเจี๊ยบถูกดูดไปแล้ว
ไปแล้วทุกค น
น้องก็จะไปชนแล้วก็ตกลงมาแต่น้องไม่ตายทุกคน thank you นะจ๊ะ
ทุกคนเราก็ทำการดันไปต่อนะคะแล้วก็ขึ้นไปบ๊ายบาย
ทิ้งลูกเจี๊ยบไว้นี่แหละ
ทางขึ้นต่อไปก็คือทางนี้
ฝนตกจนน้ำไหลเข้ามาแล้ว
แทนแทน
นี่นะทุกคนเนาะเรามาอยู่ที่บนหลังคาแล้ว
ลองตกหลุมเนาะ
โอ้โห
กระโดดตรงไปตรงหมูนะคะทุกคน
ดูหมูสิ
หนึ่งพี่น้ำต้องไปชาร์จไกล
ต้องกระโดดยังไง
ๆวิ่งมาแล้วพี่น้ำกดขึ้นปัดขึ้น
ไม่ไม่รอดไม่รอดทุกคนขาหักเลี่ยง
มาเดี๋ยวหนูเล่นให้ดูบ้างมา ก็คือตอนนี้เราตายนะคะ เริ่มใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้วิ่งและ
นี่คือเราต้องวิ่งไปหาลูกหมูเพื่ออ๋อ
เออ
เออเราจะได้ลดอาการบาดเจ็บนะทุกคน
แล้วเราก็ต้องขึ้นไปตรงรั้วตรงนั้นแล้วเพื่อเก็บ
อ๋อแล้วก็เข็นหมู ให้ปีนขึ้นไป
เสียงดังมั้ง อึ๊บ
เขาได้ยินกันหมดแล้วแหละ แอบใครไม่ได้หรอก
นี่นะคะ ตรงนี้ไม่มีไฟด้วยให้ถ่ายรูป
เลิก
มั้ง โอ๊ะ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เหมือนหางหมูเลย
มันมันดุกดิกมันดุกดิกด้วยล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในโคลนนะคะทุกคน สังเกตไหมว่าเวลาเราเดิน
อ๋อเห็นไหมมีรอยเท้า
อุ้ยโคลนลึก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเราจะจมบ่ ได้รอดนะทุกคนปีน
อันนี้คือยังไงอ่ะ
ปีนได้ไหม
อ๋อ
อ่าเห็นไหม นี่ก็สไปเดอร์แมน อ๋อนี่คือเราต้องกระโดดไปด้วยใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันดุ
เฮ้ยตรงนี้มันจะอะไร
ไหนหมูหางก็ดีแกอ๋อเมื่อกี้หางหมู เฮ้ย
ว้าย
วิ่งวิ่งโอ้ยจะอย่าตายนะกระโดดอุ้ยทันบทำไมมันดุจังเลย
มินยอน
กระโดดกระโดด ว้ายไปยังไงล่ะนี่ทีนี้ เออเอาชนไปแล้ว
<laughs>
อุ้ยกระโดด น้อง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 จะจะชนเรา ทำยังไง
เอา
อ้าว
เอา เอา เหนื่อยเหรอ
อันนี้คือเดี่ยงหรือว่าอะไร แล้วไปยังไงเราต้องข้ามไปฝั่งทางนู้นนะเนี่ย
จง
ดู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 ลองสำรวจฝั่งทางซ้ายซิมีอะไรให้เราทำได้บ้าง
นะดูดิ
สงสาร
<laughs> มีคน
นี่มีคน
เหมือนมีคนอยู่ถูกขังด้วยอ่ะมีชั้นบนแล้วก็มีคนถูกขังอยู่ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็ในกรงนี่คืออะไร
อืม อันนี้คือโคมไฟปะ
หรือเปล่าเราต้องปีนขึ้นไปแน่เลยเห็นเห็นแท่นนั้นไหม
เรา เราเออเรา
ไป ไปลากหมูกัน
ขอโทษนะน้อง ที่ทำให้ไฟหน่อยสิ
ว้า
เอาหางหลุด
อื้อ
หาง
อื้อ
เจ็บบ่นี่ มันไม่ไหวแล้ว เออเออ
มามา
เหมือนเราทารุณเลย ขอโทษนะ ที่ขอขี่เจ้าขึ้นไปหน่อยเด้อ โอ
อ๋อ้
เฮ้ยเหมือนเขาจะทำตามที่เราทำทุกอย่างเลยปะเนี่ย
เราต้องออกมาโดยการ
เออ
กดค้างและเอาไอ้พวกนี้เดินมาแล้วก็โยน แบบนี้
อ๋อมันก็จะออกมาได้
เฮ้ยได้แล้วสี่คนดูท่าเดินของเรา
เออแล้วเราก็ต้องอะไรหักไม้เหรอ
โอ้
ไป
หมูไปด้วยกันไหม เราจะพาหมูไปด้วยนะคะ
ไม่น่าหรอก หมดละหมดแรงแล้ว
ไปไม่ได้
ไปแล้วน้องบาย thank you
เมื่อกี้เกือบอะไร ตอนนี้เราเหมือนอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่แบบ
โรงงาน
ย้ายมากเลย
เออ เป็นฟิลโรงงานมีเครื่องจักรนะทุกคน
ใช่
แต่มันพังอ่ะเหมือนเขาปล่อยทิ้งร้างไว้นานแล้วปะ
เยอะมัน
แต่ไม่ได้มีไฟใช้ได้นะ ไปโอ้แรงหมดแล้ว โอ้ เจอแสงสว่างแล้วหรือว่าเราจะเจอทางออกแล้ว กลับบ้านเถอะเหนื่อย
บาย
อุ้ย ตกใจ
สวยเนาะ
เราจะพบแสงสว่างแล้ว
ควันอะไรอ่ะทุกคน วิ่งดีกว่า
มัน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 นิ่งจนเราตกใจว่ามันจะมีอะไรโผล่มา มันเงียบเหลือเกิน
โอ้แมว เราวิ่งต่อกันนะคะทุกคน ไปต่อเลย
อุ้ย
ว้าวจบ
อ๋อเกมก็จบลงแค่นี้ ก็ถ้าใครอยากให้เราเนี่ยเล่นต่อนะ ก็สนับสนุนมาที่ช่องเราได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ เออถึงแบบ ถึงขั้นที่แบบว่าเราจะสามารถเปิดรายได้ได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังเล่นเล่นได้ถึงแค่ตรงนี้ หรือว่าถ้าใครอยากให้เราเล่นต่อเนาะ คอมเมนต์มาใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นจบกันแล้วกับเกมอะไรนะ Inside
บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะคะกับช่องครัวยายปัน ก็ ครั้งหน้าเราจะมาเล่นใหม่นะครับ ซึ่งแบบนี้สนุกมากภาพสวยด้วยไปค่ะ บ๊ายบาย